เอาละครับทุกคนก็ต้องขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็เป็นหวัดนิดหน่อยนะครับแล้วก็ไม่อยากจะให้มันว่างนะก็อยากจะลงคลิปด้วยก็ขอฝืนตัวเองหน่อยแล้วกันนะครับขอมาอัดคลิปก่อนรบกวนเพิ่มเสียงให้เต็มก่อนก่อนที่จะดูคลิปนี้นะครับผมเพราะว่าใครที่อยากจะทำตามหรือลงอะไรพวกนี้เนี่ยจะได้เข้าใจกันทุกคนนะครับผมเอาละครับทุกคนเพิ่มเสียงแล้วนะครับก็
ก็ล้อเล่นดิวะ เออ Lazy Sale เว็บไซต์ขาย ไอ ดี เกมมือ สอง ไม่ว่าจะเกม จี ที เอ ห้า หรือเกมอื่นอีกมากมาย พร้อมการรับประกัน เจ็ด วัน มาจัดกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เลซี่เซล ดอท คอม เอาเลยครับทุกคนก็ต้องขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมไม่ได้เป็นหวัดอะไรหรอกหยอกเล่นเฉยๆนะครับผมอ่าเอาเลยครับทุกคนวันนี้เรามาอยู่ในเกม FiveM นะครับผมตามชื่อคลิปเลยวันนี้เดี๋ยวจะมาลง mod ภาพสวยกันคลิปก่อนหน้านี้ที่ทำไปเนี่ยก็เกี่ยวกับ FiveM ใช่ไหมเออแล้วก็มีเพื่อนๆหลายคนเนี่ยขอกันมาอีกว่าอยากจะได้ mod ภาพสวยของ FiveM วันนี้นะครับเดี๋ยวจัดให้ก็เห็นขอกันมานานแล้วแหละนะครับผมวันนี้ก็จัดให้เป็นตัว คิว วี ตัวนี้เลยนะครับผมวันนี้ก็คงไม่ได้พามาดูทุกอย่างแบบละเอียดนะครับทุกคนเพราะว่าผมเคยทำคลิปรีวิวเจ้า mod คิว วี ตัวนี้แบบละเอียดไปแล้วนะครับผมก็จะเป็นเจ้าคลิปตัวนี้เลยนะครับใครที่อยากรู้ว่า mod คิว วี ตัวนี้เนี่ยมันแจ่มมันจัดจ้านในเรื่องของอะไรก็สามารถเข้าไปดูคลิปนี้ได้นะครับผมแต่วันนี้ก็มาถึงคิวของตัว QuantV บน FiveM นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า QuantV บน FiveM เนี่ยมีอะไรที่แจ่มบ้างนะครับผม อัปเดตใหม่ล่าสุดเนี่ยคือบอกไว้เลยว่าพวกรายละเอียดบนท้องฟ้าเนี่ยพวกก้อนเมฆอะไรแบบนี้เนี่ยโคตรดีนะครับทุกคนคือนี่ทุกคนลองสังเกตเมฆบนท้องฟ้านะครับทุกคนก็อาจจะเคยได้ยินพวก mod ภาพสวยที่เขาใช้ texture ท้องฟ้าแบบ สอง เค หรือ สี่ เค อะไรพวกนี้ใช่ไหมครับแต่บอกเลยว่าของ QuantV ตัวนี้เนี่ยมาเหนือกว่า mod ภาพสวยตัวอื่นนะครับผมคือท้องฟ้าเนี่ยมันจะไม่ใช่เป็นแบบ สี่ เค สอง เค อะไรพวกนี้นะท้องฟ้าเขาเนี่ยพวกก้อนเมฆเนี่ยจะเป็นสามมิตินะครับทุกคน อ่าซึ่งก้อนเมฆแบบสามมิติคืออะไรเอาเป็นว่าผมจะไม่อธิบายแล้วกันนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวจะพาทุกคนขึ้นไปดูเลยเดี๋ยวขออนุญาตเสกเฮลิคอปเตอร์มาก่อนนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูกันนะครับว่าก้อนเมฆแบบสามมิติเนี่ยคืออะไรนะครับผมอ่าไปกันเลยครับทุกคน
Five minutes later.
ผมจะเลือกเป็นก้อนนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะลองบินเข้าไปใกล้ๆแล้วทุกคนก็ลองสังเกตดูนะครับว่าเป็นยังไง นี่นะครับนี่ตอนนี้เนี่ย mod ภาพสวย คิว วี เนี่ยก้อนเมฆเขามาเหนือมากๆนะครับแบบใครที่เคยขึ้นเครื่องบินเคยนั่งเครื่องบินเนี่ยอารมณ์มันก็จะประมาณนั้นเลยนะครับผมถ้าเราบินขึ้นมาสูงพอสมควรแล้วเนี่ยมันจะเป็นชั้นที่เรียกว่ายังไงนะถ้าเราถ้าเรามองลงไปข้างล่างเนี่ยเนี่ยมันก็จะมีเมฆแบบนี้เลยนะครับผมสวยมากๆนะครับทุกคนแล้วก็แน่นอนนะครับทุกคนเจ้า mod คิว วี ตัวนี้เนี่ยเป็น mod ที่สามารถทำพื้นเงาได้เออซึ่งเป็น mod ที่หลายคนชอบเพราะว่ามันทำพื้นเงาได้นั่นเองนะครับผมซึ่งพื้นเงาเนี่ยภาพมันก็จะออกมาเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมจริงๆแล้วมันก็คือน้ำขังนั่นแหละเออแต่การที่เราลงไฟล์พื้นเงาไปแล้วเนี่ยมันจะเปลี่ยนให้น้ำขังเนี่ยกลายเป็นน้ำท่วมทั่วทั้งถนนเลยนะครับผมแต่ส่วนตัวผมแล้วคือไม่ชอบแบบพื้นเงานะครับมันดูแบบแปลกๆยังไงก็ไม่รู้อะอ่ะเดี๋ยวก่อนที่จะไปดูวิธีลงกันผมขออนุญาตเปิดตัวสภาพอากาศให้ทุกคนดูแบบคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวให้ทุกคนดูสภาพอากาศทุกตัวของเจ้า mod คิว วี ตัวนี้ก่อนนะครับผม อันนี้ก็จะเป็น Extra Sunny นะครับ Clear Natural Smog แล้วก็ Foggy Cloudy Overcast Clearing แล้วก็สภาพอากาศแบบ Rainy นะครับนี่ Rainy ก็คือแบบฝนตกค่อนข้างสวยนะครับผมแล้วก็จะมีเอฟเฟกต์หยดน้ำเนี่ยเกาะบนหน้าจอเราด้วยนะครับประมาณนี้นะครับทุกคนแล้วก็เดี๋ยวมาดูสภาพอากาศแบบ Thunder กันนะครับ อ่าอันนี้แบบ Thunder นะครับฟ้าก็จะมืดขึ้นแล้วก็นี่นะทุกคนจะมีพวกฟ้าร้องแล้วก็ฟ้าแลบด้วยนะครับผมประมาณนี้นะครับผม อ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเจ้า mod คิว วี ตัวนี้นะครับมี motion blur ด้วย motion blur ตัวนี้เนี่ยเราจะเลือกลงหรือไม่ลงก็ได้นะครับผมซึ่ง motion blur ก็ประมาณนี้เลยเหมือนที่ทุกคนเห็นอยู่นะครับซึ่งอารมณ์ผมว่ามันก็ดูดีเลยนะปกติตัวเกมเนี่ยมันจะไม่มี motion blur แบบนี้นะครับผมเอาเข้ามาใส่เนี่ยก็ดูแบบว่าแปลกตาแล้วก็ดูสวยดีนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมคร่าวๆสำหรับ คิว วี เวอร์ชันใหม่บนตัว FiveM ส่วนใครที่อยากจะลงเจ้า mod ตัวนี้นะครับผมรบกวนทุกคนเนี่ยไปลง mod พื้นฐานให้กับตัวเกม จี ที เอ ห้า ก่อนย้ำเลยครับว่าตัวเกม จี ที เอ ห้า ของทุกคนเนี่ยต้องมี mod พื้นฐานก่อนก่อนที่จะมาลงเจ้า mod คิว วี บน FiveM ตัวนี้ส่วนใครที่ลง mod พื้นฐานไม่เป็นเนี่ยผมก็จะทิ้งลิงก์วิธีการดาวน์โหลด mod พื้นฐานไว้ให้ทุกคนตรงด้านล่าง description นะครับผมใครที่ไม่รู้ว่าต้องลงยังไงต้องไปหาโหลด mod พื้นฐานจากไหนก็สามารถเข้าไปดูในคลิปวิดีโอนั้นได้เลยนะครับผม เอาเลยครับถ้าทุกคนพร้อมแล้วมี mod พื้นฐานเรียบร้อยแล้วแล้วก็ไปดูวิธีการลง คิว วี เวอร์ชันใหม่ใน FiveM ได้เลย ไปกันเลยครับทุกคน เอาละครับทุกคนทีนี้ในส่วนของขั้นตอนการลงนะครับผมเจ้าลิงก์ของ mod ตัวนี้เนี่ยผมจะทิ้งไว้ทุกคนตรงด้านล่าง description นะครับผมหลังจากที่ทุกคนกดเข้าไปเนี่ยมันจะพาทุกคนมาที่หน้า Patreon แบบนี้นะครับผมให้ทุกคนเนี่ยทำการมากดเป็นสมาชิกในส่วนของเลเวลสามตรงนี้นะครับทุกคนสิบดอลลาร์รู้สึกว่าจะไม่ชาร์จเพิ่มด้วยนะจะเป็นสิบดอลลาร์แบบ pure ๆเลยลองกดจอยดูนะครับทุกคนตกลงว่าเป็นสิบดอลลาร์แบบเป๊ะๆเลยนะครับไม่มีการชาร์จค่าอะไรเพิ่มจ่ายสิบดอลลาร์ก็คือสามารถเป็นสมาชิกแล้วก็เข้าไปโหลดเจ้า mod ตัวนี้ได้เลยนะครับผมส่วนใครที่ไม่รู้ว่าต้องสมัครสมาชิกยังไงหรือจ่ายเงินอะไรพวกนี้ยังไงเนี่ยผมเคยทำคลิปสอนซื้อ mod อะไรพวกนี้ไปแล้วนะครับผมบน Patreon ใครที่ไม่รู้เนี่ยผมก็จะทิ้งลิงก์วิดีโอไว้ทุกคนตรงด้านล่าง description อีกเช่นเคยนะครับผมก็อย่าลืมนะครับทุกคนมากดจอยตรงสิบดอลลาร์ตรงนี้นะครับผมหลังจากกดจอยไปแล้วเนี่ยก็ไปโหลด mod โหลด mod เวอร์ชันใหม่อะไรมาให้เรียบร้อยนะครับ
Five minutes later.
อ่านี่แล้วทุกคนก็จะได้ไฟล์ตัวนี้มานะครับผมเวอร์ชันล่าสุดที่อัปเดตตอนนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบแปด ของเดือนมีนานะครับผมปี สองพันยี่สิบสอง แล้วก็ทำการกดคลิกขวาแล้วก็แตกไฟล์ออกมาเลยนะครับผมจัดการแตกไฟล์ออกมาเลยนะครับทุกคนแล้วก็กดเข้าไปในโฟลเดอร์ QuantV FiveM นะครับผมดับเบิลคลิกเข้าไปทีนี้นะครับผมมันจะมีโฟลเดอร์ให้เราสามโฟลเดอร์ซึ่งโฟลเดอร์ที่เราต้องใช้ลงเนี่ยก็จะเป็นโฟลเดอร์ install กับ optional ตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาลงตัวแรกกันก่อนเลยนะครับผมตัวแรกก็จะเป็นตัว install ตรงนี้นะครับผมกดดับเบิลคลิกเข้าไปทีนี้มันก็จะมีสองไฟล์แยกกันอีกนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันที่ไฟล์ตัวแรกก่อนนะครับกดดับเบิลคลิกเข้าไปกดเข้าไปใน mod ครับทุกคนทีนี้มันจะมีไฟล์ quantv dot rpf ให้เราแบบนี้นะครับผมให้ทุกคนทำการกดคลิกขวาแล้วก็ copy มาเลยนะครับผมทีนี้ให้ทุกคนเปิดตัวโฟลเดอร์ FiveM ของตัวเองขึ้นมานะครับเอาละครับทุกคนตอนนี้ผมก็เปิดโฟลเดอร์ FiveM ของผมขึ้นมาแล้วให้ทุกคนมาที่ FiveM Application Data ตรงนี้เลยนะครับผมแล้วก็เข้าไปที่ mod folder ตรงนี้นะครับผม คลิกขวาจากนั้นก็วางตัว quantv dot rpf ที่เราก๊อปมาเมื่อกี้เลยนะครับผม อ่ะเท่านี้นะครับทุกคน หลังจากนี้ก็พับหน้าต่างของตัวโฟลเดอร์ mod ตัวนี้ไปก่อนนะครับผม กลับมาที่ mod QuantV FiveM ที่เราโหลดมาเมื่อกี้นะครับผม มาที่หน้านี้นะครับทุกคน เมื่อกี้จะมีอีกไฟล์หนึ่งที่เราไม่ได้ลงก็คือ QuantV สาม FiveM enb ตัวนี้นะครับผม ตัวนี้เนี่ยเราต้องลงผ่าน OpenIV นะครับผม ก็ให้ทุกคนทำการเปิด OpenIV ของตัวเองขึ้นมา
Five minutes later.
โอเค หลังจากที่เราเปิด OpenIV ขึ้นมาแล้วนะครับผม ให้เรามากด Edit Mode ทางด้านขวาบน แล้วก็กด Yes ตรงนี้นะครับผม ทีนี้เราก็ลากตัว mod เมื่อกี้นะครับที่เราจะลงขึ้นมานะครับผมทำการลากแล้วก็เอาไปปล่อยไว้ในฝั่งซ้ายของ OpenIV เลยนะครับแบบนี้ แล้วก็ปล่อยเลย ทีนี้มันก็จะเปิดตัว Package Installer ให้เราแล้วนะครับผม ให้เรามากด Install ตรงนี้นะครับผม แล้วก็เลือกที่ mod folder แบบนี้เลย จากนั้นกด Confirm Install นะครับทุกคน แล้วก็รอมันติดตั้งสักครู่หนึ่งนะครับ
Five minutes later.
เอาเลยครับ หลังจากที่มันขึ้น installation success ตัวสีเขียวแบบนี้แล้วเนี่ย ให้เรามากด close ทางด้านขวาล่างนะครับผม ทีนี้กลับมาที่โฟลเดอร์ QuantV ของ FiveM ที่เราโหลดมานะครับผม อ่ะสองตัวนี้ก็ลงเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็กดกลับออกมาเลย กลับมาที่หน้า QuantV FiveM ตัวนี้นะครับทุกคน แล้วก็เข้ามาที่โฟลเดอร์ optional ตรงนี้นะครับผม มากันที่โฟลเดอร์แรกก่อนนะครับ E N B Performance Quality Preset กดดับเบิลคลิกเข้าไปเลย ตัวนี้นะครับทุกคนจะเป็น E N B preset ที่เราเลือกใช้นะครับผม เราก็ต้องเลือกให้มันเหมาะกับสเปคคอมพิวเตอร์ของเราด้วย ผมก็แนะนำว่าคอมใครที่ไม่แรงนะครับผมการ์ดจอใครที่ไม่แรงให้เลือกอันที่ หก กับอันที่ เจ็ด นะครับผมคอมใครที่แบบว่าพอถูถ่ายก็เลือกอันที่ ห้า กับอันที่ สี่ นะครับผมส่วนคอมใครที่คิดว่าแรงเหลือๆเนี่ยก็เลือกอันที่ สาม กับ สอง แล้วก็หนึ่งนะครับผม หนึ่ง สอง สามเนี่ยสำหรับคนที่คอมแรงแบบเหลือๆนะครับก็เลือกใช้ตามความเหมาะสมของคอมพิวเตอร์ทุกคนนะครับผมก็จะเลือกเป็นตัว Hyper ตัวนี้ ทีนี้ให้เราลากตัวที่เราเลือกนะครับทุกคน ลากแล้วก็เอาไปไว้ใน OpenIV เลยนะครับผมเหมือนเดิม มันก็จะเปิดตัว installer ให้เราแบบนี้นะครับผมให้เรามากด install เหมือนเดิมนะครับทุกคนแล้วก็มาเลือกที่ mod folder แบบนี้ จากนั้นกด confirm installation นะครับแล้วก็รอมันติดตั้งให้เสร็จนะครับ ตัวนี้คือแบบแป๊บเดียวไม่นาน เนี่ยเท่านี้เสร็จแล้วนะครับทุกคนกด close ทางด้านขวาล่างไปเลย ตัว E N B preset เสร็จไปนะครับผมกดกลับมาที่หน้า optional ตรงนี้นะครับผมเข้ามาที่ optional preset ตรงนี้นะครับทุกคนหลังจากที่เข้ามาแล้วเนี่ยมาที่โฟลเดอร์แรกก่อนนะครับอันนี้คือผมแนะนำให้ลงตามผมเลยนะครับเดี๋ยวก็จะอธิบายด้วยว่าแต่ละตัวที่ผมให้ลงเนี่ยคืออะไรบ้างนะครับทุกคนมาที่โฟลเดอร์แรกก่อนนะครับ Visual Preset Visual Preset เนี่ยใครที่อยากจะให้ภาพมันออกมาแบบตอนต้นคลิปเนี่ยให้ทุกคนมาเลือกตัวนี้นะครับผมตัวที่ สาม ตัวล่างสุด ส่วนใครที่อยากจะให้ภาพเนี่ยออกมาเหมือนภาพยนตร์หม่นๆหน่อย มีความครึ้มๆเนี่ยผมก็แนะนำให้เลือกตัว Cinematic L U T ตัวนี้นะครับทุกคนอ่ะให้ทุกคนเลือกตัวที่ตัวเองชอบมาเลยนะครับส่วนตัวผมเนี่ยอยากจะได้เป็นแบบตอนต้นคลิปอ่ะผมก็จะเลือกตัวที่ สาม นะครับกดดับเบิลคลิกเข้าไป แล้วก็มาที่ E N B Series ตัวนี้นะครับทุกคนกดดับเบิลคลิกเข้าไปอีกทีหนึ่งและนี่นะครับอ่ะให้เรากลับไปที่ OpenIV เลยนะครับผมอ่าหลังจากที่เรากลับมาที่ OpenIV ให้เรากดเข้าไปในโฟลเดอร์ของ E N B Series นะครับกดดับเบิลคลิกเข้าไปเลย หลังจากดับเบิลคลิกเข้าไปแล้วเนี่ยให้ทุกคนเปิดไฟล์เมื่อกี้ขึ้นมาใหม่นะครับแล้วก็ลากสีตัวนี้นะครับผมเข้าไปไว้ในโฟลเดอร์ E N B Series เลย ลากแล้วก็เอาไปวางนะครับผมเท่านี้นะครับทุกคนให้สีไฟล์นี้เนี่ยเข้าไปทับกับของเก่าที่อยู่บน อี เอ็น บี Series นะครับตัว Visual Preset ก็มีเพียงเท่านี้นะครับทุกคนกดกลับมาที่โฟลเดอร์ Optional Preset แล้วก็ตัวต่อไปตัวนี้ Brighter Emergency Light จะทำให้พวกไฟฉุกเฉินของหน่วยงานเนี่ยมีความสว่างขึ้น อันนี้คือแนะนำว่าให้ลงนะครับเพราะว่าไฟมันจะสวยขึ้น กดดับเบิลคลิกเข้าไปเลยนะครับผมเข้าไปที่ FiveM Application Data เข้าไปที่โฟลเดอร์ Mod แล้วก็ทำการลากคลุม สอง ไฟล์นี้นะครับผมกดคลิกขวาแล้วก็ Copy มาเลย Copy อ่ะ แล้วก็กลับไปที่โฟลเดอร์ของ FiveM ทุกคนเหมือนเดิมนะครับผม
Five minutes later.
นี่นะครับ หลังจากที่กลับมาที่โฟลเดอร์ของ FiveM เนี่ยก็เข้าไปที่ FiveM Application Data แล้วก็เข้าไปที่โฟลเดอร์ Mod นะครับทุกคนทำการกดคลิกขวาแล้วก็วางเลยนะครับผม ทีนี้เราก็พับหน้าจอไปก่อนนะครับ เราไม่ต้องปิด เดี๋ยวผมจะแยกมาไว้ฝั่งซ้ายแล้วกัน อ่ะ ประมาณนี้ผมก็จะพับหน้าจอลงไปก่อนนะครับผม นี่ก็จะเป็นตัว Emergency Light นะครับผม เรากลับมาที่หน้า Optional Preset ใหม่นะครับผม ตัวต่อไปที่เราจะลงกันก็จะเป็นตัว motion blur enable นะครับผม ตัว motion blur enable เนี่ยก็จะเป็นตัวที่ทำให้มันมี motion blur แบบใครที่อยากจะมี motion blur แบบนี้เนี่ยก็ลงตามผมเลยนะครับ ส่วนใครที่ไม่อยากได้ motion blur เนี่ยก็ไม่ต้องลงตามผมนะครับ กดเข้าไปในโฟลเดอร์ motion blur in FiveM ตัวนี้นะครับผม กดเข้าไปครับ FiveM application data mod แล้วก็ทำการคลิกขวา copy เลยนะครับทุกคน ทีนี้เราเปิดโฟลเดอร์ mod ของตัว FiveM ขึ้นมาใหม่นะครับ ตัวโฟลเดอร์ที่ผมบอกให้ทุกคนพับไปนั่นแหละ อ่ะ เปิดกลับขึ้นมานะครับผม จากนั้นกดคลิกขวาแล้วก็วางเข้าไปเลยนะครับผม นี่ก็จะเป็นตัว motion blur นะครับผม ทีนี้เราก็กดพับหน้าจอลงไปเหมือนเดิมนะครับผม กลับมาที่ตัวไฟล์ mod นะครับทุกคน มาที่โฟลเดอร์ optional preset เหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็ตัวต่อไปนะครับผม ตัวนี้เนี่ย puddle covering เนี่ยจะเป็นการทำให้พื้นใน FiveM เนี่ยเงานะครับผม วิธีการลงก็เหมือนเดิมเลยนะครับผม กดดับเบิลคลิกเข้าไปครับ เข้าไปที่ FiveM application data เข้าไปที่โฟลเดอร์ mod นะครับผม ทำการกดคลิกขวาแล้วก็ copy มาเลยนะครับผม อันนี้เนี่ยผมไม่ชอบนะต้องบอกก่อนว่าผมจะลงให้ดูเฉยๆ แต่ผมจะไม่ใช้ในเกม Copy มาแล้วแล้วก็เปิดตัวโฟลเดอร์ mod บน FiveM ขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับผม อ่ะ คลิกขวาแล้วก็วางไปเลยนะครับผม ประมาณนี้นะครับทุกคน เราก็พับหน้าจอลงไปเลยนะครับผม กลับมาที่ optional preset นะครับผม แล้วก็ตัวต่อไปนะครับผม อันนี้เนี่ยจะเป็น Starfield Galaxy ซึ่งจะมีเฉพาะ QuantV เวอร์ชันใหม่นะครับทุกคน กดดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับผม แล้วก็มาเลือกเลยนะครับว่าตัวเองเนี่ยอยากจะได้ Starfield Galaxy แบบไหน ซึ่งผมแนะนำว่าลงทั้งทีเนี่ยเลือกแบบ อาร์ จี บี ไปเลยนะครับทุกคน เพราะว่ามันสามารถเปลี่ยนสีได้ด้วย เออ ซึ่งอันนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าใน FiveM เนี่ยมันติดหรือเปล่า แต่ใน Story Mode หรือแบบออฟไลน์เนี่ยมันติดนะครับทุกคน ใครที่อยากเห็นภาพแตกต่างเนี่ยก็กดดับเบิลคลิกไปตรง screenshot ตรงนี้นะครับผม ผมก็จะเลือกลงเป็นตัว อาร์ จี บี ตัวนี้นะครับผม ลากตัวนี้นะครับเข้าไปไว้ใน OpenIV เลยนะครับผม เหมือนเดิมนะครับทุกคน ลากมาไว้ฝั่งซ้ายของตัว OpenIV แล้วก็มันจะเปิดตัว installer ให้เราเหมือนเดิมนะครับผมเรากด install ทางด้านขวาตรงนี้นะครับผมแล้วก็มาเลือกโฟลเดอร์ mod ตรงนี้นะครับทุกคนกด confirm install แล้วก็รอมันสักครู่นะครับโอเคหลังจากที่ขึ้นตัวสีเขียวแบบนี้แล้วก็กด close ไปได้เลยนะครับผมเท่านี้นะครับทุกคนวิธีการลง Starfield Galaxy เป็นลูกเล่นใหม่ของ QuantV ตัวอัปเดตใหม่นั่นเองนะครับผมอ่ะกลับมาที่ optional preset นะครับผมแล้วก็พระเอกของตัวนี้เลยนะครับผม QuantV ตอนนี้เนี่ยมีเมฆแบบสามมิติแล้วนะครับแล้วก็จะจัดเมฆแบบสามมิติเข้าไปด้วยนะครับผมมาที่โฟลเดอร์ Volumetric Cloud ตรงนี้นะครับผมเป็นเวอร์ชัน beta อยู่นะครับซึ่งเดี๋ยวบอกว่ามันใช้ยังไงนะครับผมกดดับเบิลคลิกเข้าไปครับทุกคนขั้นตอนในการเลือกลง FiveM ของใครที่ลง motion blur ไปเมื่อกี้เนี่ยให้ทุกคนมาเลือกตัวนี้นะครับผมส่วน FiveM ใครที่ไม่ได้เลือกลง motion blur ไปเนี่ยให้ทุกคนมาเลือกลงตัวนี้นะครับผมห้ามลงสลับกันนะครับก็ให้ลงตามที่ตัวเองเลือกลงมานะครับผมใครไม่มี motion blur เนี่ยก็เลือกตัวนี้ส่วนใครมี motion blur เนี่ยก็เลือกตัวนี้นะครับทุกคนอ่าซึ่ง FiveM ของผมเนี่ยก็มี motion blur นะครับเราก็จะลาก คิว วี Cloud Beta ตัวนี้เนี่ยเข้าไปไว้ใน OpenIV เหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็กด install ตรงนี้นะครับผมแล้วก็เลือกไปที่ mod folder จากนั้นกด install เลยแล้วก็รอมันสักครู่นะครับอ่าทีนี้ก็กด close ทางด้านขวาล่างนะครับทุกคนจะเหลือแค่โฟลเดอร์หนึ่งที่ชื่อว่า FiveM Application Data ก็กดเข้าไปเลยนะครับผมกดเข้าไปในโฟลเดอร์ mod นะครับผมทำการกดคลิกขวา คิว วี สาม ซี Cloud Beta ตรงนี้นะครับผมคลิกขวาแล้วก็ copy มาเลยนะครับทีนี้เปิดโฟลเดอร์ mod บน FiveM ขึ้นมานะครับผมทีนี้จัดการกดคลิกขวาแล้วก็วางไปได้เลยนะครับผมเท่านี้นะครับทุกคนเดี๋ยวลองไปเข้า FiveM กันนะครับว่า mod เนี่ยติดหรือเปล่าเดี๋ยวไปเจอกันในเกมนะครับทุกคน เอาเลยครับทุกคนหลังจากที่เราเข้ามาใน FiveM นะครับแล้วก็เข้าไปในเซิร์ฟเลยนะครับโอเคตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ใน FiveM เรียบร้อยแล้วนะครับผมถ้ามันมีเมฆพวกนี้แล้วเนี่ยก็แสดงว่า mod คิว วี ที่เราลงมาเนี่ยติดแล้วเรียบร้อยนะครับผมภาพที่ได้มาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมแต่ของหลายคนเนี่ยภาพสีมันอาจจะไม่ได้สดขนาดนี้นะครับผมที่ผมใช้ภาพสีสดขนาดนี้เนี่ยเพราะว่าผมลง ReShade แยกเอานะครับผมเอาละครับทุกคนเดี๋ยวเราลองมาขับรถดูนะครับว่าตัว motion blur เนี่ยติดหรือเปล่าถ้าตัว motion blur ติดเนี่ยก็ไม่มีอะไรต้องกังวลแล้วนะครับผมก็แสดงว่า mod ที่เราลงมาเนี่ยติดทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับผมมาเดี๋ยวเราลองมาเบิ้ลเครื่องกันเลย นี่แล้วก็จัดการ let's go โอเค motion blur ก็ติดแล้วนะครับผมประมาณนี้เลย เอฟ พี เอส ที่ผมได้มาเนี่ยก็ประมาณนี้นะครับทุกคน หกสิบ เอฟ พี เอส ประมาณ ห้าสิบหกสิบ นะครับจากปกติที่เล่นอยู่ประมาณร้อยกว่านะครับผมก็ถือว่าลดลงมาเยอะพอสมควรเพราะว่าตัว อี เอ็น บี ที่เลือกมาเนี่ยเลือกมาเป็นระดับแบบ hyper ด้วยนะครับมันก็จะกินแรงเครื่องโคตรๆเลยนะครับผมโอเคประมาณนี้นะครับทุกคนใครที่ชื่นชอบคลิปหรือคอนเทนต์อะไรแบบนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ Subscribe นะครับผมเพื่อที่จะได้ไม่ต้องพลาดคลิปการสอนลง mod ดีๆแบบนี้อีกในอนาคตนะครับทุกคนและก็ต้องขอฝากกันไปด้วยนะครับกับ Lazy Sale เว็บไซต์ขาย ไอ ดี เกมมือสองเป็นอีกหนึ่งแนวทางที่ดีในการทดลองเล่นเกมก่อนซื้อจริงหรือเป็นช่องทางให้ใครหลายคนที่มีงบจำกัดได้เลือกซื้อ ไอ ดี เกมที่ตัวเองอยากเล่นเพียงแค่สมัครเติมเงินและเลือกซื้อได้เลยรายละเอียดเว็บไซต์อยู่ตรงด้านล่าง description นะครับเอาละครับแล้วไว้เรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนสวัสดีครับผมไว้เจอกันครับ